WishVee Podcast ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ WishVee Podcast นะผมสร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับ ตอนนี้คุณอยู่กับคนเดิมเลยครับ ผมเบนอานันท์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 44 ครับ เป็นไงครับ EP ก่อน 42 43 เรียกได้ว่าดุเด็ดเผ็ดเดือดมันร้อนกันไปเลยทีเดียว เพราะว่าผมเอากับเพื่อนสนิทคนหนึ่งมาออกพอดแคสต์ถือว่าเป็นเรื่องที่ สนุกสนานแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนวๆนี้ก็ลอง inbox เข้ามาในเพจ WishVee Podcast เราได้เดี๋ยว ผมก็จะพยายามหาแขกรับเชิญในตอนอื่นๆมาบ้าง ก็ถือว่าประเดิมกันไปครับกับรายการใหม่ของเราอยู่บน YouTube และตอนนี้ใครอยากดูพวกเราสามารถมาดูบน YouTube ได้นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเข้าถึงประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้เลย ผมเชื่อว่าแบบหลายๆคนเนี่ยก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหัวว่า เคยได้ยินสุภาษิตอะไรพวกนี้ว่าแบบเฮ้ยแกเกลียดอะไรได้อย่างนั้นนะ เกลียดอะไรได้อย่างนี้นะ อย่าไปเกลียดมันเดี๋ยวได้อย่างนี้ คุณเชื่อไหมว่าคำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ย ไม่เคยเชื่อเลย ผมเกิดความคิดว่าแบบอะไรวะ ถ้าเราเกลียดอะไรเราก็จะไม่สนใจมันดิวะ เราจะได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไง แต่พอมานั่งนึกย้อนกลับมาในชีวิตผมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านๆมาเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยนะเกลียดงานศิลปะมากๆเลย คือพูดตรงๆว่าแบบตอนเด็กๆเนี่ยผมขยาดศิลปะอาร์ตเนี่ยเข้าไส้เลย ก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นเพราะอะไรนะ คือผมเนี่ยวาดรูปกล่องที่เป็นกล่อง3มิติไม่เป็นนะครับนึกออกปะกล่องที่มันมีมิติข้างในเสร็จแล้วไอ้ที่เป็นกล่องเนี่ย ผมเพิ่งจะมาวาดเป็นตอนม.6 คือผมไม่ชอบหนักถึงขั้นว่าแบบคุณนึกออกแบบจ้างคนอื่นวาดรูป <laughs> อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยทีนี้พวกงานตกแต่งสไลด์เวลา present อะไรมหาลัยผมบอกตรงเลยผมให้คนอื่นทำหมดเลย แต่พอมาถึงทุกๆวันนี้ครับทุกคนงานที่ผมทำเนี่ย ก็มักจะเกี่ยวกับ art ไปกว่าครึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน branding งาน marketing งานโลโก้หรือว่าป้ายโฆษณาถ่ายรายการ หรือว่าอาชีพหลักที่ผมทำงานเกี่ยวกับวิศวกรการออกแบบ ซึ่งแบบแน่นอนว่าแบบทุกวันเนี่ยผมแม่งก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองทำได้ดีอยู่ดีอะไรเงี้ย อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมนึกออกเลยก็คือ ผมเกลียดคอมพิวเตอร์มากๆเลยครับ ผมเป็นพวก low-tech แบบสุดๆตั้งแต่เด็ก อะไรที่เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยตอนเรียนมัธยมผมต้องเรียกพวกมันใส่แว่นคุณพวกคุณนึกออกป่ะแบบเด็กคอมแบบใส่แว่นรักคอมมาช่วยผมตลอดแต่พอรู้ตัวอีกทีนึงผมก็มาเรียนในคณะคอมที่ผมเรียกไอ้พวกใส่แว่นแว่นพวกนั้นเนี่ยซึ่งตอนนั้นผมยังแซวไอ้พวกนี้มันบ้าวะแม่งอยู่กับคอมทั้งวัน ก็รู้ตัวทีนึงก็กลายเป็นเพื่อนกับคนใส่แว่นหมดแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ แปลกว่าทำไมคนเราเนี่ยนะมันถึงเกลียดอะไรได้อย่างนั้น ซึ่งผมก็คิดว่าทุกๆคนที่กำลังฟังเราอยู่เนี่ยก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์ทำนองเดียวกับผมนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็จะมาขยายความคำนี้ให้ฟังกันว่าทำไมคนเราเนี่ยเกลียดอะไรได้แบบนั้น คือแน่นอนว่าแบบเราเป็น WishVee Podcast เนี่ยเราอยากอธิบายให้มันเป็นเหตุเป็นผลเป็นเวอร์ชั่นที่สมเหตุสมผล วันนี้ก็จะเบนก็จะขออนุญาตแทรกศัพท์จิตวิทยาเล็กๆน้อยๆหน่อยละกันนะครับ ก็เพื่อจะ ให้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วผมก็พยายามจะหวังว่าทุกคนจะไม่งงแล้วกันเนาะวันนี้ โอเคคืองี้ครับจริงๆคนเราเนี่ยนะมันไม่ได้เกลียดอะไรได้อย่างนั้นไปซะขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจกลไกของสมองของเราก่อนมันจะมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า RAS ย่อมาจากReticular Activating System ครับโอเคไม่ต้องจำทุกคนใจเย็นไม่ต้องจำคือเป็นไม่ได้ออกสอบแล้วก็อะไรไม่ต้องจำก็ได้แต่เอาเรียกกันว่า RAS เอาใหม่ลิ้นพันคือเอาง่ายๆเนี่ยคือมันเป็นระบบประสาทหนึ่งในหัวสมองเราคือมันจะอยู่ตรงโคนสมองตรงก้านๆหน่อยอะ ทีนี้ไอหน้าที่ของไอเจ้า RS เนี่ยมันทำอะไรได้คือมันจะเป็นเหมือนตาข่ายนึกออกปะมันจะคอยคัดกรองสิ่งที่เราสนใจคือจริงๆอ่ะข้อดีของมันอ่ะคือมันมีไว้เพื่อปกป้องครับปกป้องอะไรปกป้องสมองคุณไม่ให้มันโหลดเกินจากสิ่งที่คุณเจอในชีวิตประจำวัน มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาที่เราเจออะไรในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะเก็บข้อมูลที่แบบอย่างที่เราพบเจอไปทุกๆอย่างคุณเดินไปเจอสมมติอ่ะคุณนึกออกว่าคุณตื่นมาที่ห้องคุณไปที่ห้องน้ำคุณหยิบแปรงสีฟันมาคุณเจอแปรงสีฟันคุณเจอยาสีฟันคุณเจอสบู่คุณจำแม่งหมดเลยยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่หัวสมองคุณระเบิดแน่นอนเพราะว่ามันเนี่ย จะจำแม่งทุกอย่างหมดเลยแบบภาพเสียงกลิ่นหรือรสหรืออะไรก็ตามทุกอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเก็บมาหมดทีนี้หน้าที่ของ RS ก็อย่างที่ผมบอกครับมันมาช่วยเราคัดกรองสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษหรือพูดง่ายๆก็คือเลือกเก็บของที่เราจะโฟกัสเข้ามาในสมองแล้วก็เข้าไปสู่ในจิตใต้สำนึกนั่นเอง ทีนี้กลับมาที่ว่าประเด็นเกลียดอะไรได้อย่างนั้นพอคุณ เหมือนคัดกรองว่าเราเกลียดอะไรเราก็จะเก็บสิ่งนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวของเราเพราะเราก็ให้ความสำคัญกับมันเหมือนตามหลักการที่ผมบอกอย่างเช่นคุณบอกว่า คุณเกลียดคนใส่แว่น แปลว่าคุณให้ความสำคัญกับคนใส่แว่น มากๆเลยก็เหมือนแบบเกลียดเกลียดเกลียดเฮ้ยกูไม่ชอบคนใส่แว่นไม่ชอบคนใส่แว่นไปไปมาคุณก็จะมองเห็นแต่คนใส่แว่นเต็มไปหมดเลยเพราะคุณจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมวันๆฉันนี่เจอแต่คนใส่แว่นมาแม่งไม่ชอบแม่งเลยเพราะว่าอะไรคุณสังเกตดิคุณไม่ชอบคนใส่แว่นไงคุณก็เลยตั้งป้อมเลยคนใส่แว่นอยู่ไหนวะคนใส่แว่นอยู่ไหนนะ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าคุณเนี่ย ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากโดยการเกลียดมันยิ่งเกลียดก็ยิ่งเข้าไส้เหมือนผมเนี่ยเกลียดอาร์ตโตมาก็เจอแต่อาร์ตเพราะว่าผมสังเกตเห็นมันบ่อยมากผมก็เลยพยายามเนี่ยรู้ตัวทีนึงคือผมก็เห็นมันไปตลอดแล้วทำอะไรก็เป็นอาร์ตหมดทั้งที่จริงๆชีวิตคนเรามันก็มีทั้งศาสตร์และศิลป์ผสมกันอยู่ในแนวคิดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นก็คือผมก็ใช้แนวคิดเนี่ยเกลียดอะไรเธอก็จะได้อย่างนั้นมาเนี่ยหลักการเนี่ย ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงนิสัยและทัศนคติของคุณได้ผ่านความรู้ชุดนี้คุณนึกออกไหมคุณก็ลองไปปรับใช้ดูว่าคุณจะใช้การเกลียดอะไรได้อย่างนั้นเนี่ย มาใช้ยังไงว่ามันจะทำยังไงให้ชีวิตของคุณเนี่ยมองเห็นจุดดีหรือจุดเด่นของคุณมากขึ้นโดยการเบลอหรือว่าโฟกัสอะไรเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณสั้นๆนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ทักเข้ามาบอกได้ขอบคุณทุกคนมากนะครับตอนนี้พอดีผมย้ายห้องมาใหม่เสียงอาจจะ แปลกๆไปนิดนึงอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่พอดียังทำห้องไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวดูกันใน YouTube ได้ในช่อง Wishvee Entertainment ก็เข้ามาดูได้ครับ โอเควันนี้ผมพยายามเอาแนวคิดความเชื่อมาอธิบายให้มัน เป็นเหตุเป็นผลก็คิดว่าลองเปลี่ยนแนวดูบ้างผสมวิทยาศาสตร์นิดหน่อยครับประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย